แล้วก็พร้อมทั้งพระมหาอนุรุทธะเนี่ย ก็ได้เดินทางมาที่วัดเชตวัน จากนั้นก็พอมาถึงวัดเชตวันปุ๊บก็มีผู้คนถามกันมากมายว่าเอ๊ะ ตอนพระมหาอานนท์ไปเนี่ยก็ไปเอาพุทธเจ้าไปด้วยแต่พอขากลับมาเนี่ยทำไมไม่มีพุทธเจ้ามา มหาอานนท์ก็ ค่อนข้างเศร้าเสียใจมาก พอมหาอานนท์มาถึงพระเชตวันปุ๊บประทับแรมในยามราตรี เมื่อมาถึงพระมหาคันธกุฎีเนี่ย ก็หมอบกราบคารวะ แทบพื้นขอความเคารพล่ำให้อะไรด้วยความเสียใจที่พระเจ้ามาด่วนจากไปไว้นัก ในยามราตรี พระมหาอานนท์ก็ยังเดินวนรอบพระมหาคันธกุฎี9ครั้งเสมือนในสมัยที่พระองค์ยังพระชนชีพอยู่ พอตอนในเวลาเช้าเนี่ยพระมหาอานนท์พุทธบุตรเนี่ยก็นำภัตตาหาร พร้อมน้ำฉันน้ำใช้ ถวายพระผู้มีเจ้าเหมือนเดิมนำมาผ้าทั้งหลายมาถวาย นำมาผ้าห่ม แล้วก็สิ่งของต่างๆทั้งไม้สีฟันทั้งน้ำสงน้ำพระพัก แล้วก็ทูลให้พระองค์บอกว่า พระองค์ มาฉันภัตกิจได้แล้วพุทธเจ้ามา น้ำล้างหน้าน้ำพระพักได้แล้วทำเหมือนตอนที่พระองค์มีพระชนชีพอยู่นั่นเอง ทำทุกอย่างเหมือนปกติ ซึ่งทำอยู่เป็นประจำตั้งแต่สมัยนั้น แม้พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วท่านก็ยังถือบาตรถือจีวรของพุทธองค์มาตลอดเวลา ดังนั้นการบูชาข้าวพระเนี่ย ก็สืบทอดกันมาพระอริยะต่างๆเนี่ยก็ทำตามกันมาเพื่ออะไรเพื่อว่าเป็นการตอบแทนทดแทนคุณในพุทธองค์ที่ว่าได้มาตรัสรู้และมาช่วยบอกธรรมะต่างๆให้เราเนี่ยหรือสัตว์ขนสัตว์นั่นเอง ถือว่าคนที่เป็นคนที่กตัญญูเนี่ยถือว่ามีเป็นคนที่หาได้ยาก ดังนั้นการบูชาข้าวพระการถวายผ้าพระประธานต่างๆเนี่ยก็เนื่องมาจาก พระมหาอานนท์พุทธบุตร พระโสดาบันเห็นไหมมีคำว่าพระโสดาบันเพราะว่าตอนที่ท่านทำเนี่ยท่านเป็นพระโสดาบันแล้วถ้าเราได้ทำตาม เนี่ยเราถือว่าทำตามอริยประเพณีนั่นเองพระโสดาบันเนี่ยพึงทำอะไรเนี่ยแล้วเราทำตามเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอริยบูชาด้วยเป็นอริยประเพณีการบูชาข้าวพระการถวายผ้าพระประธานเนี่ย ก็จึงได้เกิดมาจนปัจจุบันเนี่ยสังเกตนะแต่ละวัดใหญ่ๆจะมีพระประธานก็จะมีการถวายผ้าให้กับ พระประธานเนี่ย ก็คือเป็นการสืบเนื่องกันมาจากการที่พระมหาอานนท์พุทธอุปถากเนี่ยซึ่งเป็นพระโสดาบันเนี่ยท่านได้ทำมานั่นเอง อันนี้เป็นพระบรมธานุญาตด้วยและการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็เป็นพุทธประเพณีเช่นกัน ถ้าเราได้ทำตามเนี่ยคือเกิดกุศลอานิสงส์ยิ่งโยมได้รู้ที่มาที่ไปเวลาทำเนี่ยโยมตั้งใจทำนี่เกิดกุศล อันนี้มาถึง ข้อที่3ที่เป็นสิ่งที่อยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ย พระอริยะต่างๆท่านก็ได้ จากเราไปแล้วอันนี้ก็เหลืออันที่3เขาเรียกว่าปุถุชนประเพณี ปุถุชนประเพณีมีอะไรบ้าง ก็มีของเรื่องของ กัลยาณปุถุชนประเพณี อันนี้คือบุคคลที่ได้ทำตามกันมาในยุคต่อๆมา ก็คือผู้ที่มีกุศลนั่นเองทำสืบทอดตามพุทธประเพณีและอริยประเพณี จะสร้างวัดทอดกฐินถวายผ้าอาบน้ำฝนหรือทำตาม ที่ พระอริยะทำกันตามกันมาเนี่ยก็คือทำถูกต้องตามพระธรรมวินัย ในพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกัลยาณปุถุชน แต่พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยมีการวิวัฒนาการต่างๆมีการผันแปรแต่ทางสังคม การละทิ้งคำสอนในพุทธองค์เนี่ยก็ทำให้ประเพณีที่ว่าเป็นสิ่ง ที่ทำกันมาในสมัยพุทธกาลก็ค่อนข้างบิดเบี้ยว มีการสอดแทรกเสริมแทรก จนแทบไม่เห็นประเพณีดั้งเดิมเลยมันเป็นประเพณีทางโลกเขาเรียกว่า ปุถุชนประเพณี ปุถุชนคืออะไรผู้หนาไปด้วยกิเลสนั่นเอง ใน ถ้าในศัพท์ธรรมเขาเรียกว่าอันธพาลปุถุชนประเพณีคือประเพณีที่มีทั่วโลกนั่นเองคือเอาอันนี้นิดอันนี้หน่อยเอากิจวัตรประจำวันของแต่ละคนหรือในสังคมแต่ละสังคมเนี่ยมาสอดแทรกเหมือนประเพณีท้องถิ่นแต่ละถิ่นเนี่ยก็จะมีแปลกออกไปแต่ละที่เห็นไหมต่างกันมากเลยประเพณีแต่ละประเทศก็ต่างกันประเพณีแต่ละภาคก็ต่างกันเนี่ยก็คือมีการสอดแทรกเอาเรื่องของความเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเข้ามาแทรกจนบางครั้งเนี่ย ทำให้สิ่งที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยเนี่ยเสียหายไป เช่นการลอยกระทงเนี่ย ลอยกระทงนี้ก็ไม่มีในสมัยพุทธกาลไม่มีลอยกระทงนี้เป็นเรื่องของพราหมณ์ ที่ว่าเกิดขึ้นก็ในสมัยพราหมณ์เนี่ยเขาจะเวลาคนตายเนี่ยเขาจะเอาศพไปที่ริมแม่น้ำคงคาเสร็จก็จะไปเผาที่นั่น เผาเสร็จเขาก็จะเอาซากศพหรือส่วนที่เผาไม่หมดเนี่ยเขาจะทิ้งลงในแม่น้ำคงคา เพราะมีความเชื่อว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยจะพาไปถึงเทพเจ้าเขานั่นเอง เนี่ยคือเรื่องของพราหมณ์นั่นเองเวลาคนตายปุ๊บเนี่ยเอาเถ้ากระดูกไปลอยแม่น้ำไปทิ้งแม่น้ำเนี่ยก็คือทำตามพราหมณ์นั่นเองคือว่าเปรียบเหมือนแม่น้ำเนี่ยเป็นสายแม่น้ำคงคาจะพาขึ้นสวรรค์นี่ถึงก็เป็น มันทำกันจนเรานึกว่าเป็นเรื่องของพุทธที่จริงไม่ใช่เป็นเรื่องของพราหมณ์นั่นเอง สมัยพุทธกาลมาเผาเสร็จก็เอาไปโรยตามดินไปโรยตามต้นไม้เนี่ย ไม่ได้บอกเลยให้ไปโรยแม่น้ำ ลอยกระทงก็เป็นพอยุคปัจจุบันมาก็เป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องเริงสนุกสนาน มีการคิดประทงประทัดมีการจุดโคมประทีปต่างๆนี่ว่าลอยไปเพื่อบูชา แม่น้ำ ผู้มีพระคุณ พระแม่คงคาอะไรเงี้ยที่จริงเป็นเรื่องของพราหมณ์ทั้งนั้นเลย ไม่มีเลยนะในสมัยพุทธกาลเนี่ยถ้าเราเข้าใจจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าไอ้ลอยกระทงเนี่ยเป็นเรื่องเขาเรียกว่า ปุถุชนประเพณีนั่นเอง เป็นเรื่องการ สนุกสนานมีการ ลื่นเริงมีการเล่นการละเล่นต่างๆล่องเรือต่างๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปุถุชนนั่นเองไม่มีกุศลอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามอริยประเพณี ประเพณีที่มันเกี่ยวเนื่องกับการพุทธศาสนาอีกก็มีการเอาข้าวสารใส่บาตรมีการ ใส่ข้าวสารอาหารแห้ง อันนี้ถือว่าเป็นปุถุชนประเพณีเพราะอะไร เพราะว่าบาตรเนี่ยผู้ทรงได้บรมธรรมญาตเนี่ยให้ใส่สำหรับ ข้าวสุกขนมสดเท่านั้นที่พร้อมฉันได้เลยไม่ให้ใส่ของแห้งไม่ให้ใส่ข้าวสาร ไม่ให้ใส่อาหารแห้งที่จะเก็บไว้ไม่ได้เลยเพราะว่าพอใส่ลงจากบาตรปุ๊บเที่ยงวันเนี่ยก็หมดอายุทันทีเลย เพราะอะไรบาตรเนี่ยผู้ทรงได้บรมธรรมญาตแล้วว่าให้ใส่แค่ ของพร้อมฉันภิกษุไม่สะสมเลย อย่างเราไม่เข้าใจบาตรจริงๆเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง บาตรเนี่ยเกิดจากในสัปดาห์ที่7เนี่ย หลังจากพระองค์ตรัสรู้แล้ว ก็มี พ่อค้าสองคน ที่มาจาก แดนไกลเนี่ยก็ผ่านมาทางนั้นก็มาถวายภัตตาหารพระองค์เป็นเขาเรียกยุคนั้นเขาเรียกข้าว สตูก้อนสตูผง พ่อค้าวันนี้สองคนก็คือตัปปุสะกับภัลลิกะเนี่ยก็จะถวาย ภัตตาหารอันเนี้ย พอจะถวายปุ๊บพระองค์ก็เอ๊ะจะเอาอะไรที่จะมารับภัตตาหารอันนี้ก็เกิดพระมหาราชทั้งสี่ซึ่งเป็นเทวดาชั้นจาตุมเนี่ยท่านอยู่ทั้งสี่ทิศเนี่ย ก็เอาบาตรสี่ใบมาถวายพระองค์ พอนำบาตรสี่ใบมาถวายพระองค์ปุ๊บ พระองค์ก็ อธิษฐานให้บาตรเนี่ยมาเป็นรวมกันเป็นใบเดียวเพื่อมารับภัตตาหารจาก ตัปปุสะกับภัลลิกะ เนี่ยถือว่าบาตรเนี่ยก็คืออริยประเพณีที่พระองค์ได้บรมธานุญาตให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยใช้จนมาปัจจุบัน ถ้าเราทำผิดเอาของที่ไม่ถูกต้องไปใส่ในบาตรเนี่ยถือว่าเราละเมิดพระธรรมวินัยเนี่ยก็จะได้บาปกุศลกลับไปเพราะว่าบาปเป็นของใครเป็นของมหาราชทั้งสี่เป็นของเทวดาที่อยู่ชั้นจาตุม ซึ่งตอนนี้ท่านก็ยังอยู่ ถือว่าเราได้ทำละเมิด ตามพระธรรมวินัยก็จะได้อกุศลไปนั่นเอง แล้วเราต้องเข้าใจพระวินัยมียังไงบ้างบาตรมีใส่อะไรไม่ใช่มีการตักบาตรเดี๋ยวนี้ก็มีพัฒนาไปถึงตักบาตรใส่หนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะ ซึ่ง ไม่ถูกต้องบาตรมีผู้องค์ได้บรมอนุญาตให้ใส่แต่ของที่พร้อมฉัน พอใส่ไปในบาตรเนี่ย หลังเที่ยงแล้ว หมดอายุทันทีเลยนั้นเราต้องรู้ว่าบาตรไม่ใช่ใส่หนังสือใส่ของต่างๆได้ทุกอย่างใส่แต่ของที่พร้อมฉันเท่านั้น และพระภิกษุก็ต้องฉันในบาตรอีกเช่นกันอันนี้เป็นพุทธประเพณีซึ่งพระองค์ในสมัยพุทธกาลพระองค์ก็ฉันในบาตร ฉันในบาตรเพื่ออะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยลงในบาตรเนี่ยเพื่อพระภิกษุเนี่ยผู้เลี้ยงง่ายเอง ฉันในบาตรเนี่ยมันจะมีความ เขาเรียกว่าไม่วุ่นวายนั่นเองไม่เหมือนปุถุชนที่ต้องมีจานมีช้อนมีถ้วยแบ่งมีอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งในสมัยพุทธกาลก็มี พระภิกษุเนี่ยได้ทำ ละเมิดธรรมวินัยก็คือไม่ตอนนั้นเป็นต้นบัญญัติก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นยังไงก็ฉันเหมือนปุถุชนเนี่ยฉันโตกฉันวง พอ มี ฆราวาสก็ไปโจทย์ว่า สักยบุตรสมณเพศเนี่ยทำไมทำตัวเหมือนฆราวาสเลยฉันวงฉันช้อนเหมือนกับพวกเราเลยก็ไปลือกันจนมาถึงพระกาลของพุทธองค์พุทธองค์ก็เลย บัญญัติว่า ห้ามพระภิกษุเนี่ยฉันวงฉันในโตกต่างๆก็ให้ฉันแต่ในบาตรนั่นเองถือว่าเป็นพุทธประเพณีและอริยประเพณีก็คือเรื่องของพระวินัยนั่นเอง เนี่ยถ้าเราได้ทำ ตามถูกต้องทำรู้ว่าอันนี้เป็นพระวินัยทำถูกต้องก็ถือว่าเป็นอริยประเพณีเราไม่ใช่เดินตามพุทธประเพณี พุทธชนประเพณีมีอะไรก็มีแต่อกุศลมีแต่บาปนั่นเอง ถือเราต้องทำตาม พุทธประเพณี นอกจากฉันในบาตรแล้วยังมีอีกมากมายเรื่องของอริยประเพณีก็คือ การเวลาเราใส่บาตรทำยังไงบ้าง ก็คือไม่สวมรองเท้าใส่บาตร ไม่สวมหมวก ไม่อยู่สูงกับ พระที่เราจะใส่บาตรเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระวินัยก็คือเป็นอริยประเพณีพุทธประเพณีพระองค์บรมธานุญาตมานั่นเอง ถือว่าเราได้ทำตามถูกต้องเกิดกุศลทันที นอกจากถวายอะไรบ้าง ไม่ถวายเงินอันนี้ก็คือถือว่าเป็น ประเพณีอย่างหนึ่งที่ว่าเราเวลาใส่บาตรเนี่ยเราจะใส่เงินกันนี่ว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรปัจจัยที่ห้า ถวายเสร็จแล้วจะเกิดเดี๋ยวพระท่านอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาอันนี้ก็เป็นก็เรียกปุถุชนประเพณีเราคิดเองเป็นเรื่องของปุถุชนนั่นเอง เราต้องรู้ว่าพระวินัยเป็นยังไงพระวินัยเนี่ยเกิดจาก ที่พระองค์ลงทานุญาตมา ขีดมาเขียนมาเพื่อให้ รักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่ยืนยงนั่นเอง นั้นเราต้องรู้ว่าอันไหนเป็นพุทธประเพณี มาตัวนิดหนึ่งพุทธประเพณีก็คือเรื่องของพระองค์ได้อนุญาตว่ามียังไงบ้างในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระองค์ได้ทำอะไรบ้าง ที่ได้บัญญัติไว้ก็คือเรื่องพระวินัย แล้วก็มีอริยประเพณีพอพระองค์อนุญาตปุ๊บ พระพุทธองค์ปรินิพพานเสร็จเนี่ย พระอริยต่างๆเนี่ยท่านทำตามกันมา ถือว่าเป็นอริยประเพณีเพราะว่า พระอริยะที่จะทำอะไรต่างๆเนี่ยเป็นกุศลทั้งนั้นถ้าเราได้ทำตามเนี่ยเกิดกุศลเพราะว่าท่านทำมาจากฐานที่เป็นจิตที่เป็นกุศลนั่นเอง แล้วมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยปุถุชนประเพณีเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราต้องศึกษาว่าทำยังไงที่จะทำให้ปุถุชนประเพณีเนี่ยเป็นอริยประเพณีได้เราก็ต้องศึกษาว่า พระพุทธองค์ได้สอนอะไรบ้าง จะได้พัฒนาปุถุชนประเพณี ให้เป็นอริยประเพณีให้ได้ ทำยังไงบ้าง โยมก็ต้องไปศึกษาว่าประเพณีเนี่ยมันอยู่ในพระไตรปิฎกมีอะไรนอกจากถวายของที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ถวายวัด ถวายผ้าต่างๆเนี่ย พระวินัยมีอะไรเนี่ยโยมได้ก็ต้องเข้าไปศึกษา
สาธุสาธุสาธุค่ะพันเต ก็ได้รับความรู้จากพันเตหลายอย่างนะคะ ท่านผู้ฟังคะตอนนี้นี่ท่านผู้ฟัง ได้รับทราบรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับประเพณีสามนะคะก็คือมีพุทธประเพณีอริยประเพณีปุถุชนประเพณีนะคะ ปุถุชนประเพณีนี้ยังแยกออกเป็นกัลยาณปุถุชนประเพณีและอันธปุถุชนประเพณีซึ่งพันเตทิตะธนโพธิเนี่ยนะคะก็ได้ อธิบายมาแล้วเนี่ยนะคะ ทีนี้ท่านผู้ฟังเนี่ยจะเลือกใช้อะไรนะคะพุทธประเพณีหรืออริยประเพณีนะคะ น่าจะมีกุศลปลอดภัยกว่านะคะท่านผู้ฟังนะ ส่วนปุถุชนประเพณีนั้นนะคะท่านก็ตรองเอาว่าท่านจะเลือกอย่างไรเพราะท่านก็ทราบรายละเอียดที่ท่านพันเต ทิตะธนโพธิได้อธิบายแล้วนะคะ บุญกุศลทั้งหลายเนี่ยนะคะเราก็ต้องเลือกสะสมกันนะคะถ้าเราทำถูกนะคะ กุศลเราก็ได้เยอะนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ฟังนะคะจะตรองเอานะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเรามีเวลาที่จะทบทวนการบ้านนะคะท่านผู้ฟังนะคะ การบ้านท่องจิตนะคะท่านผู้ฟังท่องไปถึงไหนแล้วค่ะ นะ วันนี้ก็จะให้ท่องอกุศลจิตนะคะแล้วก็อเหตุกะจิตนะคะ ต่อจากนี้ก็ ให้ท่านผู้ฟังร่วมกรวดน้ำอปมัญญานะคะ
อกุศลจิตตะ12ประกอบด้วย โลภะมูลจิตตะ8โทสะมูลจิตตะ2โมหะมูลจิตตะ